แนวหน้าแห่งเทคโนโลยีการทหารของโลกวันนี้ต้องยกให้กับ SkyhornVT ขีปนาวุธอัจฉริยะที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงสุด SkyhornVT คือขีปนาวุธนำวิถีที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงพร้อมระบบนำทางขั้นสูงที่ผสมผสานทั้งเรดาร์และอินฟราเรดทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนหรือทัศนวิสัยต่ำ SkyhornVT ถูกติดตั้งกับรถถังอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในทุกภูมิประเทศตั้งแต่ทะเลทรายที่ร้อนระอุไปจนถึงภูเขาสูงชันหรือแม้แต่ป่าดิบชื้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขีปนาวุธนี้สามารถถูกยิงได้ทั้งในขณะหยุดนิ่งและขณะเคลื่อนที่ ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้ศัตรูไม่สามารถคาดเดาทิศทางการโจมตีได้เลย SkyhornVT ยังมีระบบ เอ ไอ ประมวลผลแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถเปลี่ยนเส้นทางการบินได้อัตโนมัติเพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวางกลางอากาศหรือระบบต่อต้านอากาศยานที่ทันสมัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มภาคพื้นดินหรือทางอากาศ SkyhornVT ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ทั้งหมดจึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่เป็นระบบอาวุธยุทธศาสตร์ที่สร้างความได้เปรียบในสนามรบอย่างแท้จริง ทหารภาคสนามที่เคยได้ใช้งานต่างยกย่องว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ไว้วางใจได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นในภารกิจรุกหรือตั้งรับ SkyhornVT ยังถูกออกแบบมาให้รองรับการบรรจุหัวรบหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นหัวรบเจาะเกราะหรือหัวรบระเบิดแรงสูงเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละภารกิจและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือระบบสื่อสารลับเฉพาะที่ใช้การเข้ารหัสขั้นสูงทำให้การควบคุมและการสั่งยิงปลอดภัยจากการแทรกแซงทางไซเบอร์ SkyhornVT ผ่านการทดสอบภาคสนามในสภาพแวดล้อมจริงมาแล้วนับร้อยครั้งทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนภายใต้เงื่อนไขสุดหฤโหดและผลลัพธ์ที่ได้นั้นยอดเยี่ยมเกินคาด SkyhornVT ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบควบคุมแบบไร้สายจากศูนย์บัญชาการที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตรผ่านดาวเทียมเพื่อให้การตอบสนองเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ SkyhornVT ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดเทคโนโลยีด้านอาวุธที่ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบและยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับภัยคุกคามในอนาคต SkyhornVT ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงแค่เพื่อการโจมตีแต่ยังสามารถป้องกันภัยคุกคามที่ไม่สามารถคาดเดาได้ทั้งจากทางบกทางอากาศหรือทางไซเบอร์ในโลกที่ภัยคุกคามมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา SkyhornVT คือคำตอบที่มอบความมั่นคงและความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ให้กับทุกประเทศ